สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แบมนะคะ สาขาธุรกิจดิจิทัลค่ะ
อาจารย์ตั๋ง DBS ครับ วันนี้มีอะไรมาสอบถามอาจารย์ ถามได้เลย ห้า ข้อ ป้าย
จริงไหมคะที่เขาว่ากันว่ามอรังสิตมีแต่คนรวยๆค่ะ
ไม่จริงอ่ะ เพราะว่าตอนอาจารย์เรียนอาจารย์ก็ไม่ได้รวย แล้วปัจจุบันนี้เด็กหลายคนก็เป็นเด็กทุนก็มีนะครับเราการศึกษาของม.รังสิตเปิดกว้างกับทุกคนครับ
สาขาธุรกิจดิจิทัลมีเขียนโค้ดไหมคะอาจารย์
เรา non code ครับ เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีโค้ดเนี่ยมันก็เหมาะกับพวกที่เขาเรียน ไอ ที เนาะแต่สาขาเราเรียน Business เกี่ยวดิจิทัลเนี่ยเราก็คือเน้นให้เด็กนะครับใช้เรียกว่า concept drag and drop ลากและวางใช้ Canva เป็นไหม
เป็นค่ะ
อ่ะแบบนั้นลากและวางก็ได้คอนเทนต์ออกมาได้เว็บออกมา media คือสิ่งที่คนอยากดู และ media ที่ตรงทางลูกค้าคือสิ่งที่เราสร้างให้เด็กรู้จัก แล้วก็ทำให้ลูกค้าต้องการครับ เพราะฉะนั้นเรา non code ครับสร้างสรรค์งานได้โดยไม่ต้องใช้โค้ดครับผมข้อสามไป
เอ่อมอรังสิตหาเพื่อนยากไหมคะอาจารย์
มีเพื่อนเยอะไหม
เยอะมากเลย
ตอนเข้ามานี่คือกิจกรรมเต็มแน่นพอทำกิจกรรมไปก็ได้เพื่อนได้เพื่อนที่สนิทแต่ว่าเพื่อนที่ดีดูตอนไหนครับ
ค่ะ ตอนทำงานค่ะ
ตอนทำงานนะครับไม่ใช่ตอนเที่ยวนะเพื่อนเที่ยวหาได้ง่ายแต่เพื่อนทำงานแล้วประสบความสำเร็จหายากเพราะฉะนั้นเราต้องดูนะครับว่าตอนที่เราเที่ยวกันเนี่ยมันก็แบบนึงก็รู้รู้จักคบเพื่อนแต่ตอนทำงานก็แบบนึงเพราะฉะนั้นเพื่อนที่ดีก็ดูตอนทำงานแล้วกันว่าเขาช่วยเหลือเราเป็นยังไงบ้างนะครับข้อที่สี่
สาขาธุรกิจดิจิทัลเรียนยากไหมคะ
เรียนยากไหมล่ะ
เรียนยากไหมเหรอคะ
เออถามคนสอนคนสอนตอบง่ายถามคนเรียนคนเรียนตอบ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากก็กัดฟันเลยทีเดียวยากไม่ยากสำหรับสาขาเราไม่มีผลนะครับเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์สอนเสมอคืออะไรครับยากก็แค่ฝึกให้มากขึ้นก็จะเก่งขึ้นง่ายฝึกบ่อยๆก็คล่องเพราะฉะนั้นยากง่ายมันไม่มีผลสิ่งที่มีผลคือคุณรู้จักฝึกและพยายามตนหรือเปล่าแค่นั้นเองสิ่งที่เราสอนในสาขาคือประสบการณ์ที่เด็กจะต้องทำเป็นเมื่อจบไปนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญตรงนั้นมากกว่าคำว่ายากง่ายครับข้อสุดท้ายเชิญครับ
อาจารย์ใจดีไหมคะ
ใจดีมาก
รับประกันค่ะ
ต้องถามถามคนสอนถามผมเองก็ตอบใจดีสิถามคนเรียนดีกว่าอ่ะอาจารย์ใจดีไหม
ใจดีค่ะ เปิดกว้างทุกอย่างเลยค่ะ
นิยามเขาไม่ใจดีสามข้อของอาจารย์ป้าย
อ่า ข้อมูลแน่น ประสบการณ์เพียบ
คิดนานสงสัยจะไม่ <laughs> ไม่จริงเอาอีกข้อนึงใช่ไหมอาจารย์แน่นเรื่องข้อมูลใช่ไหมประสบการณ์อาจารย์นี่คือโอ้โหโปรไฟล์ดีข้อสุดท้ายคืออะไรครับสังเกตดีๆอาจารย์จะทำไมเวลาสอนอาจารย์จะทำไมเปิดอะไร
แน่นข้อมูลข้อมูลสอนนี่ดีมากเลยค่ะ
ใจถึงพึ่งได้เออเอางั้นเหรอสิ่งที่อาจารย์ให้ข้อสุดท้ายคืออาจารย์เปิดกว้างนะครับทุกคนมีเหตุผลหมดนะครับถ้าคุณเอาเลขหกมามองในด้านหนึ่งจะเป็นเลขเก้า
อ๋อ ใช่ค่ะ
หกกับเก้าเขียนเหมือนกันมุมมองต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์สอนเสมอคือการเป็นอาจารย์นอกจากความรู้แล้วคือมุมมองต่อสิ่งต่างๆเราต้องปรับให้จูนตรงกันเห็นตรงกันก็คุยกันรู้เรื่องเห็นไม่ตรงกันก็มาปรับให้มันตรงกันนี่ครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการครับผมสำหรับน้องครับที่มองหาที่เรียนนะครับจบม หกแล้วไม่รู้จะไปไหนนะครับก็ลองมาดูได้นะครับสาขาดิจิทัลนะครับบริหารธุรกิจนะครับเป็นสาขาที่เปิดกว้างนะครับเรียนในสิ่งที่ทำเรียนในสิ่งที่เป็นตามนี้เลยนะครับลองดู ดับเบิลยู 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 นะครับ ดี เอส ยู ดอท คอม แล้วเจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ